ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหนังสือการ์ตูนนะครับ ชื่อว่า คิมิสึโนะไยบะหรือในชื่อฉบับลิขสิทธิ์ภาษาไทยชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขียนเรื่องโดยอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะนั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงคามาโดะทันจิโร่นะครับ เด็กหนุ่มผู้กลายเป็นนักล่าอสูรหลังจากครอบครัวของตนถูกอสูรฆ่าตายทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเพียงน้องสาวที่ชื่อเนสโกะเท่านั้นที่ได้กลายเป็นอสูรไป <coughs> เรื่องราวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทันจิโร่เนี่ยก็ได้ไปฝึกกับอาจารย์ชื่อว่าอะไรอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อว่า ซากอนจิ โกโรโกดากิ เออโกโรโกดากิซากอนจิละมั้ง <laughs> โอเคเรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่โดยรวมนี่ก็สำหรับผมก็ถือว่าสนุกนะครับ ซึ่งอนิเมะเนี่ยมีทั้งหมด 26 ตอนนะครับ เป็นภาคไทยนะที่ 2ID แล้วก็ LINE TV นะครับ แต่ ส่วนมากนะคนจะชอบดูซับไทยมากกว่านะ เพราะว่ามันได้อรรถรสมากกว่านะครับ แต่ภาคไทยมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมอะ ซึ่งคนไทยมันก็พากย์ดีอยู่นะ แหม บอกเลยว่าผมซื้อมาทั้งหมด 21 เล่มนะครับ ราคาก็ 1,300 บาทนะครับแพงแพงแพง โอเค นี่ซึ่งฉายาของอาจารย์โคโยฮารุก็คืออาจารย์เคนั่นเองนะครับ ดูดิเขาว่าตัวเองเป็นจระเข้นี่ แล้วก็จะมีคำขอบคุณ ทุกเล่มเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ คนที่ซื้อมาเนี่ยน่าจะรู้ดีนะ ว่าอาจารย์เขาเขียนไว้ตลอด ทุกเล่มเลย ส่วน เส้นลายเส้นก็ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ นี่ สวยมากเลยแหละ อ่ะ โอเค ก็ราวๆนี้แล้วกัน ลายเส้นนะ ส่วนต่อไปแม่แห่ ปก สำหรับผมนี่ ปกเนี่ย ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ ทั้งปกหน้าปกหลังเลย ถึงปกหลังจะไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเวลาจับแล้วมันก็ หนืดๆอยู่อะแต่ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมอะอ๋อติดอะไรวะเนี่ย <coughs> ซึ่งเนี่ยอุ้ยหน้าปกเนี่ยมีเสาหลักเยอะอยู่นะ คนนี้เนี่ยเสาหลักพายวายุ ส่วนคนนี้ก็ คานาโอะละมั้ง บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาจะกล่าวถึงอสูรด้วยนะ อสูร หัวหน้าอสูรก็มีนะ นี่ คนนี้เลยครับ ไอ้นี่เลย ส่วนไอ้นี่พระเอกนะ ทันจิโร่พระเอกอะ ส่วนคนนี้ชื่อว่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าคิบูสจิมุซันนั่นเองนะครับ เป็นหัวหน้าของกลุ่มอสูร ส่วนคนนี้ก็เป็นเสาหลักหินผานะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว เกียวเม ฮิเมจิมะเกียวเม นี่หน้าปกก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ส่วนเล่มหลังๆนี่หน้าปกก็จะแพงขึ้นด้วยนะ จาก 70 บาทก็กลายเป็น 80 เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับคนที่ตามเก็บแน่นอนเขาซื้ออยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดูรูปใกล้ๆดิ เฮ้ยบัง เนี่ยดูดิค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ ปกหลังก็มี นี่เกนยะก็มี มีแทบทั้งหมดอะ แล้วก็นี่ผมโคตรชอบคนนี้เลย เนี่ยคนกลางเนี่ย คางายะเนี่ย ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีฝีมือหรอกแต่ว่า มีสิ่งที่เรียกว่าพิเศษกว่าใครละมั้ง ไม่เชิงว่าพิเศษกว่าใครนะแต่ว่า ทำให้เป็นคนที่สามารถทำให้เสาหลักทั้งหมดเชื่อฟังเขาได้เนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างพิเศษแล้วนะ แต่โชคร้ายหน่อยเขาป่วยนะ แต่ถึงเขาจะป่วยนะครับวาระสุดท้ายของเขาก็ไม่เคยกลัวนะครับ ไม่เคยกลัวหัวหน้าของกลุ่มพิฆาตกลุ่มอสูรเลยด้วยซ้ำนะ เป็นคนที่น่ายกย่องอย่างมากเลยนะสำหรับผมอะ ส่วนคนนี้นี่ผมบอกเลยว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะ แหม เป็นคนที่แหมเมียเยอะ <laughs> ไม่ธรรมดา เป็นทั้งนินจาแล้วก็ เป็นคนที่ เป็นคนที่ผมชอบอะแล้วก็เข้าคนนี้ก็ด้วยละมั้งที่ เล่มนี้ละมั้งที่เข้าสู่ภาคใหม่อ่ะย่านเริงลมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะโอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ละมั้งขี้เกียจพูดแล้วเว้ย นี่ เล่มนี้ก็นี่คนนี้นี่ปานอัศนีเนี่ย ชื่อว่าอะไรว่าเซนอิสึเนี่ย กับ คติพจน์เนี่ยผมจะปกป้องเนสโกะจังเอง แล้วก็นี่ เนซุโกะ นี่คือเนซุโกะนะครับในร่างอสูรนะครับ เป็น น้องของพระเอก ส่วนคนนี้ก็คือ ฮาชิบิระอิโนสุเกะนะครับ เป็น ไอ้หนุ่มหน้าสวย <laughs> โอเค เล่มต่อไปเล่ม10เปิดดูข้างในที่มีอะไรน่าสนใจ นี่ผมโคตรชอบเลยนะ บอกเลยว่า อธิบายยากว่ะ นี่ มีทั้งเสาหลัก มีทั้งตัวละครที่ใกล้เสาหลัก นี่เสาหลักทั้งนั้น นี่เสาหลัก คนนี้ก็เสาหลักนะ คนนี้ก็เสาหลักเนี่ยคนเนี้ย ประมาณนี้นะมั้ง ผมบอกเลยว่า มา ผมจะได้พูดง่ายๆแล้ว ขี้เกียจถือด้วย ผมบอกเลยว่า ทั้งกลุ่มพิฆาตอสูรแล้วก็ พวกอสูรนะครับ ทุกคนเนี่ยล้วนมีปมทั้งนั้นเลยนะครับ คือ ก่อนที่เขาจะมาทำเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาจะมีปมบอกแทบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ หรือจะว่าทุกคนเลยก็ว่าได้นะ ที่เป็นตัวเด่นๆนะทำให้เรา รู้สึกว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ <coughs> ทำให้รู้สึก อาจจะหลงชอบเขาขึ้นมาก็ได้นะ บอกเลยว่าอาจารย์เขาเขียนออกมาได้ดีมากเลยนะสำหรับผม แต่ก็มีสิ่งที่ผมยังไม่ชอบเหมือนเดิมนะ คือ อสูรข้างแรมนะครับ มีไว้โชว์เหรอวะเขาอยากรู้แค่นี้แหละ โอ้ อสูรข้างแรมเนี่ยโอ้ถ้า <coughs> คือ อสูรข้างแรมเนี่ยที่เด่นๆก็มีอยู่2คนนะครับ คือ ลำดับที่5ที่ชื่อว่ารุยนะที่ เป็น คนใช้ ที่เป็นแมงมุมมาส่วนลำดับอีกคนก็คือเอ็นมุลำดับที่1นะครับ ซึ่งที่จะมีThe Movie ช่วงเนี้ย ศึกรถไฟสู่นิรันดร์น่ะ บอกเลยว่า <coughs> คนไปดูก็เยอะอยู่นะ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยแหมแบบว่าชอบกันใหญ่ชอบกันใหญ่เลยอสูรข้างขึ้นเนี่ย <laughs> อสูรข้างขึ้นลำดับ3เนี่ยชอบกันใหญ่เลย แล้วก็อีกคนนึงก็คือเสาหลัก เพลิงนะครับที่ มีในฉบับThe Movie เช่นกันนะครับ เคียวจูโร่นะถ้าผมจำไม่ผิดอะเสาหลักเพลิงคนนี้ ผมบอกเลยว่า โดยรวมก็ถือว่าแจ่มนะ คนที่ผมชอบนี่ก็มีอยู่เยอะเลยแหละทั้งอสูรแล้วก็ทั้ง กลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็แก๊งสามช่าของเราเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแก๊งสามช่าเนี่ย <laughs> ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับผมอะ มีอะไรที่จะพูดอีกวะ ก็แค่นี้ดีกว่ามั้งนะถ้าผมลืมอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแม่ผมบอกเลยว่าพูดสดๆแบบนี้ไม่ใช่การเล่นเกมเนี่ยผมก็งงๆเหมือนกันนะ โอเค ก็โดยรวมแล้ว ผมให้ดีนะ ยังไม่ถึงกับดีมากนะ เพราะว่ายังมีจุดที่ผมยังไม่เข้าใจอยู่ก็คือการโจมตีนะ พวกไม่ใช่ท่าโจมตีนะ แต่ว่าเป็นการวาด วาดอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร วาดวิตอนที่จะโจมตีนะน่าจะเป็นอย่างนั้น บางทีเขาก็วาดรูปแบบวาดแบบงงๆอ่ะทำให้ผมแยกไม่ออกว่ามันโจมตียังไง แต่โดยรวมก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมอะก็ แค่นี้ดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะงงไปมากกว่านี้ <laughs> โอเค